นี่นะครับก็ซื้อกล้อง สำหรับติดตั้งวงจรปิดนะครับ ที่ใช้ซิม สี่ จี พร้อมแผงโซลาร์เซลล์มานะครับสำหรับติดตั้งไว้ดูตอนสร้างบ้านตรงนี้นะครับ มีไฟฟ้าขอหม้อชั่วคราวมาแต่ว่ายังไม่อยากจำไฟเข้าไปใช้นะครับ แล้วก็เลยใช้กล้องที่ปีแผงโซลาร์เซลล์ตัวนี้เลย นะครับ จะให้ดูหน้าตาก่อน นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นแบบสองเลนนะครับ เป็นเป็นเลนส์วายนะครับ ตัวนี้จะเป็นเลนส์วายตัวนี้นะครับมันจะเป็น ตัวที่หมุนสามารถหมุนหมุน control ได้ขึ้นลงได้ตัวนี้จะเป็น fix lens นะครับ เป็นเลนส์วายอยู่กับที่แต่เป็นมุมกว้างนะครับ เห็น โดยรอบทั่วไปนะครับ แล้วก็จะมีไฟ แอล อี ดี ส่องสว่าง นะครับ แล้วก็ข้างล่างนี้ก็เป็น แอล อี ดี ไฟฉายเหมือนกัน นะครับ แล้วก็สามารถเป็นอินฟราเรดกลางคืนได้ด้วยนะครับ โดยที่กล้องตัวนี้นะครับ ก็จะมาพร้อมกับ ซิม สี่ จี นะครับ ใส่มาให้เรียบร้อยเลยนะครับ นี่เปิดตรงนี้นะครับ จะมีสวิตช์ ใส่ซิม สี่ จี เข้าไปนะครับ ซิม สี่ จี ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น ตัวที่มาพร้อมกับกล้องเลยนะครับ มันเป็นเหมือนแบรนด์ที่เขา ทำคู่กับ AIS นะครับ สัญญาณของ AIS นะครับ แต่ว่าจะเป็นอีกแบรนด์หนึ่ง นะครับ เราสามารถซื้อ เป็นแพ็กเกจรายปีกับ สอง ปีได้นะครับ รายปีประมาณ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า ประมาณนี้ครับ สอง ปีก็ สองพันห้าร้อย นะครับ ก็สามารถซื้อได้นะครับ ตัวนี้นะครับมีลำโพง นะครับลำโพงอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ นะครับ แล้วก็จะมีไมค์ นะครับอยู่ข้างหน้านี้นะครับ แล้วก็การเชื่อมต่อง่ายมากเลยครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัว บาร์โค้ดสำหรับ การเติมเติมเงินนะครับ เข้าไปนะครับ สแกนมันจะลิงก์กับตัวซิมของเราให้เลยนะครับเขาติดมาให้ ตัวนี้นะครับสำหรับบาร์โค้ดสำหรับการ เพิ่มกล้องเข้าไปนะครับ เราเพิ่มกล้องจากแอป วี สามหกศูนย์ นะครับ เราโหลดแอป วี สามหกศูนย์ ตัวนี้เข้าไป เพิ่มกล้องเข้าไปสแกนปุ๊บเข้าปั๊บเลยนะครับ แล้วก็สวิตช์ตัวชาร์จไฟจะอยู่ด้านล่างนี้นะครับ มีเสาเสากาดปรับได้นะครับ เสาซิม ตัวนี้จะมีช่องสำหรับเสียบ ชาร์จชาร์จไฟเป็น ยู เอส บี Type C สองช่องนะครับ แล้วตรงนี้เปิดมานะครับ จะเป็นสวิตช์สำหรับเปิดปิดนะครับ เปิดปุ๊บ นะครับ กล้องก็จะเริ่มทำงานได้ นะครับ เราก็จะ ปิดสวิตช์เข้าไป
Welcome to Smart Battery Camera.
อ่า เห็นไหม มันก็จะพูดนะครับ มีการพูดเป็นภาษาอังกฤษนะ ไม่ใช่ภาษาจีนนะ อ่ะ แล้วก็จะเช็ค เช็คกล้องนะครับ เช็คการหมุน control นะครับ อย่าลืมปิดด้านล่างนี้ให้สนิทก่อน ช่องใส่ซิมใส่เมมนะครับ นี่ผมก็ใส่เมมเข้าไปแล้วด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจิกนะครับ ผมใส่แค่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจิกพอ นี่พร้อมแล้วมีไฟสีเขียวขึ้นนะครับ ดูตรงนี้ โอเค พร้อมสำหรับการไปติดตั้งนะครับ อ้อ อีกตัวหนึ่งนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ตัวนี้เป็นโซล่าเซลล์ ก็มาพร้อมกับชุดโซล่าเซลล์ ตัวนี้นะครับมาให้ แผงโซล่าเซลล์ ที่สายปลายสายจะเป็น ยู เอส บี Type C เสียบกับช่องด้านล่างนี้นะครับ เปิด ปลั๊กยางเสียบเข้าไปได้นะครับ มีสองช่องผมไม่แน่ใจว่าเสียบได้สองแผงเลยหรือเปล่าครับเสียบเข้าไปสองแผงเลยน่าจะได้ นะครับ แล้วก็แกะ ตรงนี้ออกมา โอ้ใส่ให้มาค่อนข้างยาวนะครับ นี่นะครับ ประมาณเมตรหนึ่ง ตีไปประมาณเมตรหนึ่งแล้วกัน อาจจะเมตรครึ่ง ค่อนข้างยาว แต่ผมก็จะติดใกล้ๆกันนั่นแหละ ผมซื้อแผงมาแล้วเดี๋ยวไปดูกันวิธีการติดตั้งว่าติดตั้งยังไง ตัวนี้นะครับ มันก็จะมาพร้อมขา อันนี้เขาจะต้องเอาน็อตใส่เข้าไปแล้วก็ประกอบเองนะครับ ระวังขากับตัวนี้ น็อตก็ยึดมากระแผงแล้วนะครับ แค่ใส่เข้าไป นะครับ ตัวนี้ขามันจะให้มาต่างหากนะครับ มันไม่ได้ให้มาสำเร็จรูปแบบนี้ ไม่งั้นมันปิดกล่องไม่ลงนะครับ เดี๋ยวไปดูครับตอนประกอบผมประกอบยังไงนะครับ และตัวนี้นะครับผมก็จะติดตั้งเข้าไปนะครับกับแผงรองมิเตอร์ไฟฟ้านะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ประมาณ สามสิบ เซนนะครับ ราคา น่าอ่าร้อยกว่าบาทไม่แน่ใจนะครับ ผมซื้อมาพร้อมกับชุดน็อตด้วย หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แล้วน็อตตัวนี้ก็ประมาณ เจ็ด นิ้วถึง แปด นิ้วได้นะครับ ก็แล้วแต่เท่ากับขนาดเสาไฟของเรานะครับ วันนี้เสาไฟแบบอ่าธรรมดาบ้านๆนะครับ มันก็จะใช้ติดตั้งง่าย นะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นแบบตันนะครับ ไม่ใช่แบบแผงพลาสติกกวงแบบที่ทั่วไปนะครับ ตัวนี้สามารถเจาะน็อตยึดเข้าไปได้เลยนะครับ กับกล้อง นะผมก็จะวางแผนแล้วว่าจะใช้ แผงโซลาร์เซลล์ติดเข้าไปข้างบนก่อน นะครับ เว้นพื้นที่ นะครับสำหรับการ การการขันน็อตนะครับ ให้มันมีช่องไว้ขันน็อตยึดได้ แต่ว่าตอนนี้มันก็ ยึดได้เลยนะครับ แล้วก็ติดเข้าไปประมาณนี้ท่าทาง สไตล์นี้อ่ะมันก็จะอยู่ทำงานได้ นะครับ ก็เดี๋ยวเข้าไปติดตั้งกันครับ นี่นะครับการติดตั้งนะครับ เราก็จะใช้สว่านนะครับ อืม อืม สว่านตัวนี้นะครับ มีแรงบิด แปดสิบห้า นิวตันเลยนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างแรงนะครับ รับรับอ่ารับขนาดหัว สว่านนะครับอ่าดอกสว่านได้ถึง สิบ มิลนะครับ อ่า โอเค มันสามารถถอดอย่างนี้ได้ด้วยนะครับ ถอดหัวออกมาแล้วก็ใส่ที่เป็นบล็อกได้ เป็นน็อตอ่าหรือไขควงแบบบล็อกเข้าไปได้นะครับ ลองใส่อันนี้สิ ได้ไหม เออ นี่อย่างเงี้ยใส่ได้เลย เห็นไหมครับ แล้วมันจะไม่บิดไม่รูดเลยนะครับ หัวมันพอดีเป๊ะเลย อ่า แบบเนี้ยใส่เข้าไป อืมนะครับ เดี๋ยวผมก็จะ ลองยิงกดน็อตเข้าไปเลยนะครับ ตรงนี้มีทั้งหมดสามโหมดนะครับ จะมีโหมดกระแทกนะครับ นี้สว่านนี้ไขน็อต เราจะใช้โหมดขันน็อตนะครับ แต่จะบิด เข้าไปที่แรงแรงบิดต้านสูงๆหน่อยนะครับ พอมันยิงไม่เข้ามันก็จะดังฟืดฟืดฟืดนะครับ มันจะไม่ทำให้น็อตขาดน็อตรูดนะครับ อันนี้ผมไม่ได้เอาน็อตสั้นมานะ อันนี้ไปซื้อเฉพาะหน้ามาเลย แผง ก็เลยเอาน็อตที่แถมมากับตัวนี้แทน อาจจะยาวไปนิดนึงนะครับ ไม่เป็นไร อันนี้ติดชั่วคราวเอาไว้ดูระหว่างการสร้างบ้านนะครับ จะได้ดูว่าช่างมาทำไปถึงไหนแล้วนะครับ บางวันอาจจะไม่ได้มาดู นะครับเออ แล้วก็ดูเผื่อป้องกันมีขโมยมีอะไรเข้ามาด้วย อ่า ผมจะยึดวางแผนไว้แบบนี้นะครับ จะใช้แผงนี้ แผงโซลาร์เซลล์ตัวนี้มันจะบิดรอบได้เลยนะครับ มีสายยาวไป เดี๋ยวค่อยพันเก็บ บิดทางนี้ก็ได้ ทางนี้ก็ได้ นะครับ ตัวนี้มันเป็น มันเป็นตัวเป็นข้อหมุนอิสระนะครับ แต่มันจะเฉียงได้อย่างนี้ เห็นไหมครับ จะตั้งอย่างนี้ก็ได้ ตั้งอย่างนี้ก็ได้ หรือหันหาหันหาแดด นะครับ แดดมาทางไหน เราหันไป นะครับ จะทนไหมเนี่ย จะหักไหม ไม่น่าจะหัก ขา หมายถึงขานะครับ น่าจะไม่หัก ใช้ได้ อ่า เดี๋ยวเราเสียงขึ้นจมูกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะติดตั้งมุมนี้แล้วกัน นะครับ อืม เอา สี่ตัวเลยนะครับ บนล่างให้เอาให้ครบสี่ตัว นะเอียงนิดนึงไม่เป็นไรนะครับ มันให้ตัวได้ อืม
ถึงตรงนี้นะครับเราก็จะเปลี่ยนวิธีนะครับเป็นการใช้ดอกสว่าน
เราก็จะใช้สว่าน ดอกสว่านยิงเข้าไปเลย
ในการมาร์กจุดนะครับที่เราจะจะทำการเจาะนำก่อนนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ใช้ตัวน็อตยิงเลยนะครับมันยิงไม่ค่อยเข้านะครับเราเปลี่ยนเป็นใช้ดอกสว่านเล็กนะครับนำนำร่องก่อนนะครับทำตำหนิให้รอบก่อนเลยนะครับทั้งสี่มุมนะครับแล้วเดี๋ยวเอากล้องออกมานะครับ
อืม ระวังนิ้วนะครับ
ในส่วนของการใช้ดอกสว่านเจาะแผงนะครับก็อยากแนะนำให้ใช้แผ่นไม้นะครับหรือว่าวางแผ่นแผ่นที่เจาะนะครับกับพื้นไปเลยนะครับเพื่อเวลาเจาะแล้วเราเกิดทะลุไปนะครับมันจะได้ไม่เสียหายกับด้านหลังนะครับอ่าอย่าอย่าวางแบบผมนะครับอาจจะเจาะโดนกล่องข้างหลังได้นะครับ
แน่นนะครับ เห็นไหมฮะแน่นเลย ต่อไปก็ติดตั้งกล้อง
ถ้าวางกับพื้นเลยนะครับมีโอกาสโดนดินนะครับแต่ก็ไม่ได้เสียหายนะครับ
นะครับอืม ก็แผง สามสิบ เซนตัวนี้พื้นที่ถือว่าพอดีมากๆนะครับสำหรับการติดตั้งกล้องตัวนี้
พอเจาะเสร็จแล้วทั้งหมดนะครับเราก็จะเอา ตัวน็อตนะครับใส่เข้าไปในรูนะครับแล้วก็นำร่องก่อนนะครับหนึ่งตัว
นะครับ อืม
นะครับในการไขหรือว่าขันเข้าไป นะครับ ยึดก่อนแต่ว่าอย่าเพิ่งไขจนแน่นนะครับ เราจะใส่เข้าไปให้แค่ตรงรูก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ทุกตัวให้ตรงรูก่อนก่อนที่จะยึดแน่นในภายหลังนะครับ ตอนเสร็จแล้วค่อยยึดแน่นนะครับ เพราะว่าบางทีเราเจาะเบี้ยวเจาะเอียงนะครับ มันอาจจะให้ตัวได้นะครับ ในการที่เราใส่ไขหลวมๆแล้วก็ปรับรูให้ตรงทั้งหมดนะครับ แล้วเราก็ใส่ยึดเข้าไปได้นะครับ
นี่นะครับก็ได้ออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับกล้อง นะครับ ตรงนี้นะครับเราก็จะเดินสายเสียบเข้าไป มันจะเป็นปลั๊กน้ำ ปลั๊กกันน้ำนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตั้งบนเสาไฟกัน อีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับก็ได้ออกมาแล้วเก็บสายไฟเรียบร้อยนะครับสำหรับการติดตั้งพร้อมมาก สามสิบเซนพอดีเป๊ะนะครับ ให้ดูเพื่อนๆดูการติดตั้งนะครับแบบง่ายๆแค่ขันน็อต สี่ตัวเท่านั้นเองนะครับกับกล้อง ราคาหกร้อยกว่าบาท รวมกับแผงต้นทุนอยู่ประมาณ ไม่เกินพันบาทนะครับพร้อมซิมด้วย ซิมตัวนี้นะครับมาพร้อมกับอินเทอร์เน็ตแพ็กเกจหนึ่งร้อยเมกะไบต์เมกะบิต เมกะไบต์น่าจะเมกะไบต์ร้อยเมกะไบต์นะครับให้มาทดลองใช้นะครับติดใจก็ซื้อเป็นแพ็กเกจเหมารายปีได้ด้วยนะครับประมาณ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า นะครับก็สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ นะครับสำหรับการเติมเงินได้เลยเขาติดมาให้เรียบร้อยแล้ว นะครับผมก็จะติดตั้งที่เสาไฟตัวนี้แล้วกัน นะครับมันก็จะมองเห็น พื้นที่ทำงานตรงนี้ นะครับ ก็เดี๋ยวดูว่าจะติดเข้าไปยังไงดีเอาแค่สูงถึงแล้วกันข้างบนนี้ ที่เหลือไม่ถึงก็เดี๋ยวค่อยหาบันไดมาปีน นะครับ มาฝากไว้กับเสาไฟ ของบ้านนี้ก่อนนะครับบ้านนี้ก็เป็นเสาแบบปักเองนะครับไม่ใช่เสาของการไฟฟ้า นะครับ อืม ลอยเข้าไปก่อน บิด แผงหลบได้นะครับ แค่นี้เอง ใส่แว่นรองพอดีเป๊ะ ห้อยหัวเดียวเหมือนมิเตอร์ไฟฟ้าเลยว่ามันเป็นแผงกระดานมิเตอร์ไฟฟ้าร้อยกว่าบาท อ่าดูรูนี้ถึงเอารูนี้ก่อนแล้วกัน ถ้าถ้ากล้องไม่หายซะก่อน ก็จะจับขโมยได้นะครับ เราแค่นี้เองนะครับแต่เดี๋ยวเราไม่ได้เอา ตัว อุปกรณ์มาไข เดี๋ยวมาไขพวกนี้ นะครับ เดี๋ยวจะลองดูว่าสามารถมองกล้องได้หรือเปล่า นะครับ โอ้เดี๋ยว หาอะไรมาปีนได้ไหมอ่ะ อีกสักชั้นหนึ่ง ขึ้นไปอีกสักชั้นสองชั้นนี้กำลังดี ถ้าได้เออรูบนนี่จะเหมาะ ตรงนี้มันระดับสายตา นะครับมันก็ ก็น่าจะได้ถ้าไม่หายซะก่อน เพราะอันนี้ติดสูงป้องกันหายเฉยๆไม่ใช่อะไรครับ เนาะ เสร็จแล้วเรียบร้อย อืม เรียบร้อยนะครับกล้อง มาฝากขอฝากเพื่อนบ้านบ้านนี้ไว้ก่อน แล้วก็เจรจาพูดคุยแล้วว่าเป็นเสาไฟส่วนตัว นะครับขอฝากบ้านลุงไว้ก่อนเนาะ